พี่วีค่ะลออจันทร์ค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ค่ะ ก็ลออจันทร์นะคะ ก็อยู่ในซีรีส์ดวงใจเทวพรหมนะคะ ก็จะมีเรื่องลออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวันนะคะ ก็อันนี้คือนักแสดงหลักของเรื่องเราและมีอีกมากมายจริง ๆ เลย เพราะนักแสดงเรื่องนี้เยอะมาก มีหลายหลายช่วงเวลาเนาะก็จะมีทั้งปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อนาคตอดีตเนาะ
ความสนุกของของลออจันทร์จะเป็นยังไงพี่วี
ไม่เหมือนใครดีกว่าค่ะ เพราะว่าเอ่อพอมีเรื่องของการไขปริศนา
อืม
ใช่ มีเรื่องของการไขปริศนา มีเรื่องของความเชื่อต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความแบบเข้มข้นเนาะเรื่องเราจะเป็นแบบ adventure นิดนึง
จะมีความที่ เหนือคาดหมาย
กับจีน่าเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ค่ะ หนูรับบทเป็นลออจันทร์นะคะ ก็เป็นสาวปารีเซียงแล้วก็แบบมา
อืม
มาที่ห้างของพระเอกเนี่ย เพราะว่าเรามีแผนการบางอย่างที่จะต้องทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการหาสร้อยอาจนาจักระหรือว่าไพลินดวงตาที่สามของพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือจุดเป้าหมายหลักของเรา
ครับผมก็ผมรับบทเป็นหม่อมหลวงภูทะเนศจุฑาเทพนะครับผมก็ในเรื่องก็เป็นอะไรเป็นพระเอก
พระเอกสิ
ครับเป็นพระเอก
พระเอก
ก็ในเนื้อเรื่องก็ด้วยความที่ภูทะเนศนะครับผมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักใครรักจริงด้วยครับผมมันเลยทำให้เกิด story ต่างๆ มากมายในเรื่องแล้วผมก็เกิดจากความคลั่งรักของคุณครูส่วนหนึ่งด้วยครับผม
คลั่งมาก
คลั่งมาก
คลั่งจริงๆ
ใช่ครับ
อืมโอ้ยแม่เราชอบล้อเขาในละครไง
ทำนี้อ่ะ อ่ะ